สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่สุจะมาทำ
เคยไปบ้าน
คั่วกลิ้งค่ะ
ซื้อไหมป่ะ
คั่วกลิ้งค่ะ พี่สุแช่ เดี๋ยวก่อนบอกไว้ก่อน แช่อันนี้ค่ะ แผ่นโปรตีนเกษตรฮ่องกงนะคะ แช่ไว้สักพักหนึ่งพอนิ่มนะคะ พอนิ่มนะคะ
ตรงไปตรงนั้นก็ บ้าน
แล้วเดี๋ยวเรามาหั่น สี่เหลี่ยมนะคะ มาหั่นเต๋าเล็กๆค่ะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปคั่วกันเนาะ อันนี้หั่นเป็นลูกเต๋า ส่วนหมูสามชั้นนี่นะคะ ไม่ใส่นี่เลย
อุบลอาจารย์สิริกัญญา
ส่วนหมูสามชั้นนะคะ เดี๋ยวเรา ก็จะหั่นค่ะ หั่นแล้วเดี๋ยวเราจะไปทอดก่อน เพราะว่าลงมาจากเนี่ยช่องฟรีซนะคะ แตกหมดเลยค่ะ แตกหักหมด เพราะว่ามันจะนิ่มค่ะ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้ว ไป <laughs> มันจะร้อนช้านิดนึงค่ะ ใส่น้ำมันไป พี่สุใช้น้ำมัน อันนี้ ใส่น้ำมันไปนิดนึงค่ะ พี่สุใช้น้ำมันมะพร้าวเนาะ เขาเรียกอะไร Cooking Coconut Oil ค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว ไม่มีอะไร เครื่องอันนี้ก็ไม่มีอะไร แต่อันนี้เราจะยังไม่ได้ใส่เครื่องแกงลงไปก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะเอา หมูสามชั้นไปทอดก่อนค่ะ ถ้าเราไปผัดเลยมันจะเละนะคะ ของพวกนี้มันแปลกมาก อันนี้เดี๋ยวพี่สุจะใส่ไปสักครึ่งหนึ่งก็น่าจะ เผ็ดพอสมควร กระทะจะหนามาก หนักด้วย หนักมากๆเลยยกมากๆนี่ล้าเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็จะใส่หมูลงไป หมูสามชั้นค่ะ หมูสามชั้นมันจะมีรสชาติดีนะคะ พี่สุเลยเอามาผัดด้วย เพราะว่า จะผัดแต่โปรตีนเกษตรอย่างเดียวก็จะใช่ที่ โปรตีนเกษตรอย่างเดียวมันจะ จืดชืด แล้วเราจะได้รสชาติจากแค่น้ำพริกลงไปเฉยๆ แต่
ไม่ไปกิน
ค่ะเดี๋ยวเราก็ใส่เครื่องแกงไปค่ะ เดี๋ยวกันมันจะเผ็ดมากเนี่ย เอาใส่ไปก้อนหนึ่งก่อนนะคะพี่สุจะใส่น้ำไปนิดนึงค่ะ ละลายเครื่องแกง เครื่องแกงคั่วกลิ้งนะคะ เมื่อวานทำอาหารแนวอีสาน วันนี้ทำแนวใต้ค่ะ ปักใต้ บ้านเราใส่ไปเยอะ พี่สุใส่น้ำตาลไปก้อนหนึ่งเล็กๆ แล้วก็ใส่ อันนี้ไปตะหลิวหนึ่งค่ะ ซื้อไอ้เครื่องวัดมาแต่ไม่ค่อยถนัด มีหลายอันเหมือนกัน แค่ออกเค็มนิดนึง ใส่ผงปรุงรสไปหน่อย ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ผงปรุงรสนี้มันก็จะออกแนวเค็มเค็มเค็มผสมหวานนะคะ เดี๋ยวพี่สุว่ามันต้องมีหวานอีกนิดนึงเดี๋ยว จะใส่ น้ำไปนิดนึง พี่สุจะใส่อันนี้ไป สตอค่ะ เดี๋ยวชิมอีกทีนึง แต่น่าจะมีหวานเพิ่มอีกนิดนึง เหมือนจะเค็มอย่างเดียวมันไม่ได้ นี่ทานคนเดียวนะเนี่ยจานเบลเลอร์ น้ำตาลอีกนิดนึงค่ะ ได้แล้วแหละ แต่นิดเดียว อย่าใส่ให้มันออกหน้านะคะค่ะ เราก็ใส่พริกลงไปค่ะ ใบมะกรูดลงไปค่ะ ได้แล้ว ค่ะ เราก็คั่วให้มันแห้งนิดนึง เดี๋ยวก็ตักขึ้นได้เลย สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มาพบกับพี่สุอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตอนกลางวัน กี่โมงเนี่ย เกือบบ่ายโมงแล้วค่ะ กำลังหิวค่ะ วันนี้พี่สุผัดคั่วกลิ้งค่ะ แนวปักใต้ค่ะ ปักใต้บ้านเรา <laughs> ค่ะ ก็วันนี้ผัดคั่วกลิ้งนะคะ มันจะแนว คือรสชาติของเขาจะออกแนวออกจะเค็มอะค่ะ เค็มนำหน้านิดนึง หวานตามนิดเดียวนะคะ อย่าไปทำแบบ เป็นออกหวานไม่ได้เลยนะคะ คั่วกลิ้งนี่ ออกเค็มนำหน้าค่ะ แต่ไม่ใช่เค็ม โดไปไม่ <laughs> อะไรอย่างงี้ก็ไม่ได้นะคะ ต้องกลมกล่อมค่ะ เค็มแล้วก็ อมหวานนิดๆนะคะ พี่สุก็ทานกับผักค่ะ อย่าทานมากเลยจริงๆแล้ว หัวปีนี้นะคะ ตอนแรกว่าคิดว่าเอ๊ะจะยำหัวปีนะคะ คิดไปคิดมาพอดีคั่วกลิ้งนี่มันจานใหญ่นะคะ แล้วก็ทานคนเดียวคุณยายทานไม่ได้ เผ็ดค่ะ พี่สุก็เลย เอาหัวปี <laughs> มาแกมเลยค่ะ อย่างนั้นเดี๋ยวขอทานข้าวแป๊บนึงก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะหิวมากค่ะ หัวปีนี่ <laughs> ตอนแรกว่าจะยำหัวปีไว้ยำวันหลัง ค่ะ เครื่องมันจะเยอะค่ะ ยำหัวปี มันจะมีพวกต้อง น้ำมะขามเปียก มี น้ำพริกเผาอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยวันนี้ก็เก็บบ้านมาครึ่งวันแล้ว ค่ะ ตอนนี้พี่สุก็ทาน อิ่มเรียบร้อยแล้วรู้สึกว่าสบายใจเป็นอย่างยิ่ง <laughs> ค่ะ ก็เนี่ยค่ะ ทานข้าวไป2จานเห็นไหมคะ หมดเกลี้ยง 2จานใหญ่ๆเท่าๆกัน ค่ะ แล้วดูสิคะ คั่วกลิ้งของพี่สุเหลือแค่เนี้ย <laughs> เหลือไปทานตอนเย็นค่ะ จริงๆจะทานหมดแล้วก็เกรงใจค่ะ มันจะเป็น3จานข้าว เพราะว่าจะเก็บท้องไว้ข้าว2จานใช่ไหมคะ แล้วเดี๋ยวจะไปทานข้าวหมากค่ะ ซื้อข้าวหมากมา3ถุงวันนั้นจากเซเว่น ข้าวหมากก็ถุงอย่างนี้แล้วนะ ก็เหลืออีกถุงนึง หมายตาไปแล้วค่ะ แล้วก็ยังมีขนมปังเหลืออีก จะไปทานให้หมด เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเหลือนานนะคะ เอาเก็บใส่ท้องให้มันแบบเขาเรียกว่าไงอะ ให้ไปหมดอายุในท้องดีกว่าค่ะ ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงมุม อันนี้ค่ะ เดี๋ยวก่อนหันไปทางไหน นี่ค่ะ มุมที่3นี้นะคะ เดี๋ยวพี่สุมาร์กไว้ให้ ค่ะ อันนี้เรามาถึงมุมนี้นะคะ สตาร์ทจากมุมนี้ ปึ๊บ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 มา ทบทวนอีกนิดนึงนะคะ ยืนอยู่ข้างหลังบ้านนะคะ หันหน้ามาข้างหน้าบ้าน แบ่งบ้านเป็น9ส่วนนะคะ ส่วนมุมนี้ด้านนี้ จะเป็นมุมของความรู้ค่ะ ความรู้ถ้าเกิดจัดมุมนี้ดีๆ จะเกิดอะไรขึ้น อันแรกก็คือการเรียนดีขึ้นสำหรับเด็กที่อยู่ในวัยเรียนนะ การเรียนดีขึ้น คะแนนดีขึ้น หรือ ตัดสินใจได้ดีขึ้น นะคะ หรือว่ามีความคิดสร้างสรรค์ที่ดีขึ้นนะคะ มุมนี้มันถ้าทำเสร็จเนี่ยเราอยู่ดีๆเราก็มีเก็ตไอเดียอะไรขึ้นมาเยอะแยะนะคะ มีความคิดเราจะ ทำนู่นทำนี่อะไร มีความคิดสร้างสรรค์ที่ดีขึ้นนะคะ หรือว่า ทำธุรกิจที่ดีขึ้นนะคะ มุมนี้จัดให้ดี ค่ะ มุมความรู้ทำให้ดีนะคะ แล้วสามารถที่จะเอาไอเดียอะไรต่างๆเนี่ย เอาไปประยุกต์ไปทำนู่นทำนี่ให้มันเจริญก้าวหน้าขึ้นนะคะ หรือ อันสุดท้ายอีกอันหนึ่ง มีตั้ง 5-6 ข้อเนาะ ก็ มุมนี้นะคะ ถ้าทำให้ดีแล้วจะเกิดความสัมพันธ์ที่ดีกับทุกๆคนค่ะ ไม่ยากนะคะ มุมความรู้ แต่เดี๋ยวเราจะมาดูกันจากคลิปต่อไปว่า เราจะวางอะไร เราจะจัดอย่างไรนะคะ พี่สุจะมาบอก ใครที่อยากดูดวงกับพี่สุโทร 0851611499 นะคะ จะมาที่ร้านหรือดูทางโทรศัพท์ก็ได้ มีประสบการณ์นานกว่า 16 ปี หรือจะมาเรียนส่วนตัวนะคะ มาเรียนไพ่ยิปซีกับพี่สุเรียนส่วนตัวนะคะ ก็มาเรียนค่ะ เพราะตอนนี้ก็ยังมีลูกศิษย์อยู่นะคะ มาเรียน หรือว่าใครอยากจะมาเรียนเป็นคู่ก็ได้ค่ะ หาบัดดี้มาอย่างนี้ก็ดีนะคะ เพราะมีบางคนเนี่ยเรียนแป๊บเดียวเนี่ยค่ะ คนที่แบบมีคนหนึ่งนะคะ จบป.โทมา โอ้โห คนนี้สมองดีมากค่ะ สอนปุ๊บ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 จำได้เลยค่ะ เร็วมากค่ะ เขามาเรียนไว้เป็น sideline ค่ะ นะคะ ใครอยากดูดวงก็แวะมาที่ร้านหรือดูทางโทรศัพท์ก็ได้นะคะ จะดูไพ่ดูลายมือเลข7ตัวหรือว่าวันเดือนปีเกิดอะไรได้ทุกอย่างนะคะ แวะมาค่ะ ประสบการณ์นานกว่า 16 ปี วันนี้ก็มาพบกับพี่สุแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่สุจะ อาจจะเข้า 1900 แล้วค่ะ เพราะว่าก็ บ่ายสองเกือบบ่ายสองแล้วไหม บ่ายโมงครึ่งค่ะ ก็เดี๋ยวเข้าสายประมาณนี้แหละค่ะ แล้วก็ เก็บบ้านไปด้วย แล้วก็จะเตรียมทำกับข้าวเย็นด้วยให้คุณยายค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้พี่สุด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย